สวัสดีครับ ชาวราศีตุลครับ มาดูกันครับว่าตุลาคมนี้ครับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆครับที่อาจจะเข้ามานะครับในสนามพลังงานดวงของคุณนะครับเป็นอย่างไรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ผมอ่านไพ่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็มาดูกัน ชาวราศีตุลครับ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆครับที่อาจจะเข้ามาโอ้เริ่มต้นด้วยใบแรกคือความมั่นคงนะครับ คือเงินนะครับ คือโอกาสสร้างรายได้ คือโอกาสในการลงทุนนะครับ คือเอ่อการได้มีเงินนะครับ การได้มีกินมีใช้ต่างๆนะครับ เนี่ยครับ Ace of Cups ครับ ดูเหมือนในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยชาวราศีตุลครับ เรื่องราวของเงินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความโชคดีกับคุณ เพราะว่าในพลังงานของเงินนะครับ หรือในในตำแหน่งในเรือนของเงินเนี่ยมันมีโอกาส มันมีความสุข มันรู้สึกว่าคุณได้ใช้เงินเติมเต็มความสุขของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณจะพบเจอช่องทางการหาเงินนะครับ หรือสร้างเงินเพิ่มเติมได้อย่างไร อาจจะเป็นนะครับ บางคนก็คือคุณมีความสุขกับการทำงานอะแล้วพลังงานของความสุขของคุณมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้ได้ได้กระอ่าได้ได้เงินเข้ามามากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเงินจากกำไรนะครับ เงินจากการลงทุนต่างๆของคุณก็ได้ บางคนมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปครับกับการลงทุนมากๆ เทรดหุ้นนะครับ หรือเขาเรียกว่าซื้อของบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถนะครับ เออ หรือซื้อของใหม่ๆ คือใช้เงินเนี่ยออกไปกับการเติมเต็มความสุขของตัวเองนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของการกู้ยืมเงินเนาะเพื่อการซื้อสินค้าใหญ่ๆก็ได้ อาจจะเป็นรถ อาจจะเป็นคอนโดนะครับ หรือมีกิจการ อ่า เขาเรียกว่ามีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ อ่า ที่ดินครับ การแบ่งที่ดินนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น Two of Cups ครับ สิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับ ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาของความทุกข์เนี่ยมันจะหมดไปนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะเจอเส้นทางของความสุข ความ enjoy กับชีวิต ความสนุกสนานกับชีวิต มันเหมือนเป็นพลังงานที่บอกชาวราศีตุลครับว่าไม่ควรจมปลักอยู่กับอดีต ไม่ควรจมปลักอยู่กับความทุกข์นะครับ แต่มันคือช่วงระยะเวลาในเดือนตุลาเนี่ยควรออกไปหาสีสัน ความบันเทิงให้กับชีวิตของตัวคุณเองบ้างครับ ถ้าคุณยังจมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ มันคือช่วงเวลาของการปลดปล่อยการให้อภัยครับ ให้อภัยตัวคุณ ให้อภัยคนอื่น และคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ เพราะว่า Two of Cups มันเป็นพลังงานของกฎแรงดึงดูด เป็นพลังงานของสิ่งที่เหมือนกัน ดึงดูดเข้าหากัน เป็นพลังงานของความรัก จะดึงดูดความรัก พลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวย จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ถ้าใครกำลังตัดสินใจเนาะว่ามีเกณฑ์จะเดินทางนะครับในในระยะเวลาสั้นๆนะมันก็มีโอกาสแนวโน้มการเดินทางนะครับเกิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นการออกไปท่องเที่ยว มันอาจจะเป็นการออกไปติดต่องานนะครับ หรือไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ระหว่างประเทศหรือระหว่างต่างจังหวัดที่ใกล้ๆก็ได้นะครับ สัญญาณดีๆ สิ่งดีๆ ที่อาจจะเข้ามาครับชาวราศีตุล The Chariot ครับ คุณจะได้พบเจอกับคนที่ชอบคนที่ใช่ครับ หรือใครเป็นคนโสดเนี่ย ถ้าคุณกำลังจีบใครอยู่นะครับ หรือมีคนที่แอบชอบมันคือการ take action แล้วอ่ะ อาจจะต้องบอกความรู้สึกอาจจะต้องกล้านะครับ หรือถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นคู่ใช่ไหมครับ The Chariot เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือการออกไป ทำกิจกรรมร่วมกัน พากันออกไปเที่ยวนะครับ เออ ไปเติมความรักให้กันต่างๆ Seven of Cups สัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาครับ Ace of Wands มีสัญญาณของงานที่จะประสบความสำเร็จหรืองานที่จะเติบโต หรือมีแนวโน้มการเดินทาง จริงๆมันเป็นพลังงานของการเดินทางมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลถ้าใครแบบวางแผนจะไปต่างประเทศ หรือวางแผนที่จะโยกย้ายถิ่นฐานอะไรต่างๆเหล่านี้ในเดือนตุลาคมเนี้ย สิ่งที่คุณดำเนินอ่ะมันก็อาจจะ สำเร็จก็ได้ พวกเอกสารหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันอาจจะผ่านก็ได้เนาะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวโน้มประมาณนี้ หรือถ้าใครในเรื่องของการทำงานการเรียนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ก็มันเป็นช่วงที่อาจจะต้องลุยอย่างเต็มที่บางคนช่วงสอบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือลุยให้เต็ม เอ่อ ลุยให้เต็มที่เตรียมตัวเองให้เต็มที่ เตรียมทุกๆอย่างครับ ให้มันแบบเต็มที่มากๆนะครับในเดือนนี้สำหรับชาวราศีตุล เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้ในสิ่งที่คุณหวังมากๆครับ ดังนั้น คิดดีนะครับ กระทำดีเนี่ยจะส่งผลสิ่งดีๆ บางคนเป็นการเริ่มต้นงานใหม่แน่นอนนะครับ การเริ่มต้นงานใหม่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งงาน ธุรกิจ โปรเจกต์ไอเดียต่างๆที่คุณมีที่คุณอยากจะทำอ่ะเริ่มได้นะ เพราะว่า Page of Coins เนี่ยมันเหมือนเป็นการเรียนรู้ใหม่ มันอาจจะเป็นได้ทั้ง trainee ไปเรียนคอร์สต่างๆ ไปเรียนในสิ่งที่คุณสนใจต่างๆ ที่มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณอ่ะ เออ คุณเอาเงินลงทุนไปตัว คุณเอาเงินไปลงทุนในตัวเองอย่างมากนะครับ ลงทุนในองค์ความรู้ก็ได้นะครับ หรือลงทุนจากประสบการณ์การท่องเที่ยวต่างๆก็ได้ มันอาจจะมีแนวโน้มพลังงานแบบนี้เข้ามา ต้องบอกว่าสิ่งดีๆ คือมันจะมีช่องทางให้คุณได้มั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ Three of Swords ครับ Three of Swords ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณอะโชคไม่ดีนะครับ แต่ Three of Swords เนี่ยถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันต้องจบความสัมพันธ์เนาะหรือในอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นดั่งที่คุณตั้งใจ อยากให้คุณมองมันอีกด้านหนึ่งว่าเออบางบางทีเนี่ย สิ่งนั้นมันอาจจะไม่ใช่ของคุณ บุคคลนั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณ สถานที่นั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณนะครับ แต่มันจะมีสิ่งที่ดีกว่าให้คุณเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้มอง ชีวิตของตัวคุณเป็นความโชคไม่ดีนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ ดีๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณคืออะไรที่มันไม่ใช่อ่ะมันจะออกไปจากชีวิตของคุณแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ Queen of Coins ครับมากับเงินอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเราก็ The Sun ในใต้สำรับนะครับ ความสดใสความอ่าความมีความสุขกับชีวิตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้มันคือการเตรียมตัวเตรียมพลังงานของตัวคุณ ถ้าคุณดูดีๆเป็นพลังงานของไพ่ธาตุดินเยอะมากๆ นั่นแสดงว่าคือความมั่นคงนะครับ คือความสม่ำเสมอ คือความอดทนด้วยนะครับ ในการทำงานนะครับ ในการทำธุรกิจ หรือใน การทำอะไรก็ตามที่อยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้น มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถึงเวลาปลดปล่อยความกังวลความกลัวมาแล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ความกังวลต่างๆนะครับ แล้วคุณอาจจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะครับ แต่ให้คุณนึกไว้เสมอว่าอย่างที่ผมบอกไว้ใน Three of Swords อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณอ่ะ มันก็จะไม่ใช่ แต่สิ่งที่ใช่อ่ะคุณจะดึงดูดเข้ามาเองนะครับ ดังนั้น คุณแค่ทำพลังงานของตัวคุณเป็นพลังงานของความเหลือเฟือ เป็นพลังงานของเงิน เป็นพลังงานของความมั่งคั่งนะครับ ต่างๆเหล่านี้ แนวโน้มในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่างานโดดเด่น เงินโดดเด่นนะครับ ได้ด้วยช่องทางรายได้ต่างๆ คุณจะพบเจอนะครับ เดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับคำแนะนำเนาะในเรื่องของงานในเดือนตุลาคมนี้ครับ นี่เลยครับ Teacher ครับงานเนี่ยเรียนรู้นะครับ ศึกษาครับหรือพัฒนาทักษะพัฒนา skill ของตัวเองให้มากขึ้นครับ มันอาจจะสร้าง เขาเรียกว่าสร้างคุณค่าสร้างยอดขายสร้างเขาเรียกว่า เรียกเงินได้มากขึ้นครับจากองค์ความรู้ของคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็คุณอาจจะได้พบเจอที่ปรึกษาดีๆนะครับ ที่เข้ามาก็ได้ คำแนะนำครับในเรื่องราวของความรักครับ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีนะครับ พาตัวเองไปอยู่ในโอกาสดีๆ หรือนะครับอ่านหนังสือนะครับดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับ ที่จะพัฒนางานของคุณได้ครับ หรือในแขนงอื่นก็ได้ครับ คำแนะนำในเรื่องราวของความรักครับในเดือนตุลาคมนี้ เนี่ยครับ Great Achievement ครับ ในไพ่ใบนี้คือการเฉลิมฉลองนะครับ บางคนในเดือนตุลาก็อาจจะเป็นวันครบรอบนะครับ การคบกันวันครบรอบแต่งงานวันครบรอบอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เนี่ยหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ มันจะดีนะครับ หรือบางคนที่เป็นคนโสดเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันคือไพ่ของการ take action กล้าทำกล้าบอกนะครับ ดังนั้นก็ลองชวนไปเดทนะครับ ไปกินข้าวไปดูหนังหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะกับคนที่คุณแอบชอบ หรือมันอาจจะเป็น energy กลับกันครับ อาจจะเป็นคนที่ เขาแอบชอบคุณนั่นแหละ อาจจะมาบอกอาจจะมาชวนหรืออะไรต่างๆก็ได้ครับ คำแนะนำในเรื่องราวของเงินครับ Discovery ครับ intention หมายเลขแปดเนี่ยผมรู้สึกว่า discovery คือการเอาเงินไปต่อเงิน การเอาเงินไปลงทุน การเอาเงินให้ การเอาเงินไปทำให้เงินงอกเงยขึ้นมา ดังนั้นพลังงานของเงินนะครับ มันคือตัวเปิดโอกาส มันคือตัวเปิด จังหวะเวลาชีวิตที่ดีให้กับคุณก็ได้ ดังนั้นในเรื่องราวของเงินเนี่ยผมรู้สึกว่าในเดือนนี้ถ้าคุณเอาเงิน ไปลงทุน กับการเรียน ไปลงทุนกับการท่องเที่ยว หรืออะไรก็ตามอ่ะไม่อยากให้คุณเสียดายอ่ะแต่อยากให้คุณมองว่าเออคุณได้ประสบการณ์อะไรบางอย่าง คุณได้ค้นพบอะไรบางอย่างกลับมา คุณได้บางสิ่งบางอย่างจากเงินกลับมาแน่นอนนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนพลังงานของเงินจากความกลัวเป็นพลังงานของเงินจากความ รู้สึกสำนึกรู้คุณขอบคุณครับที่เงินได้ได้เปิดโอกาส ได้เปิดทิศเปิดทางให้คุณได้ได้ไปเรียนรู้ได้ไปท่องเที่ยวหรือได้ ได้ใช้เงินอะเติมเต็ม ความสุขในแบบของคุณก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นในเดือนตุลาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นธีมของเดือนที่เกี่ยวกับความมั่นคงอ่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ แล้วมันมีราหูย้ายด้วยในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ อาจจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับ ชาวราศีตุลก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแบบเป็นเป็นไพ่นะครับที่ ละเอียดกว่านี้ใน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 เรื่องราวของราหูย้ายนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับสำหรับชาวราศีตุลหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ